บ พบกันอีกรอบนะครับ ผมเมื่อกี้ อ่ารอบแรกเครื่องขัดข้องหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมือถือร้อนนะครับ เลยปิดอัตโนมัติทีนี้ก็มาต่อกันนะครับทำบอนไซมะพร้าวนะครับผม หรือว่าทำมะพร้าวต้นเตี้ยมะพร้าวแคระนะครับ ที่ใช้ เป็นไม้ประดับนะครับ ตามห้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ มา ต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ แกะเปลือกมะพร้าวออกไปแล้วนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ท่านที่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาดูรอบที่แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป ในช่องผมได้เลยนะครับ เมื่อกี้ เพิ่งจบการ ถ่ายไปสักครู่นะครับ อันนี้ก็ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ ทำความสะอาดนะครับกะลานะครับ โดยให้ กะลาเนี่ย เกลี้ยงนะครับ แล้วก็เกลี้ยงเขาก็เกลี้ยงเกลาเลยแหละนะครับ แล้วก็ ให้เงานะครับ วิธีการก็คือใช้มีดขูดนะครับ ตอนนี้ผมขูดไปแล้วแหละ แต่ว่า ถ้าให้ดีก็ต้องเป็น กระดาษทรายนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด แล้วก็ ทาด้วยแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ทาด้วยแลกเกอร์เคลือบเงาจะทำให้กะลามะพร้าวนี่มีความเงางาม สวยงามนะครับ ออกเงาแล้วก็สวยงามนะครับ ใช้ในการ ตั้งประดับในโต๊ะทำงานนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะออกไปซื้อกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ แลกเกอร์เคลือบเงานะครับ เมื่อได้มาแล้วผมก็จะมาขัดขัดขัดแล้วก็ทาแลกเกอร์นะครับ แล้วก็ เมื่อแลกเกอร์แห้งก็จะเงาสวยงามผมก็จะวางในตำแหน่งนี้ครับโดยให้ เนี่ยครับ ดูทรงต้นนะครับ ให้มันเอียงสี่สิบห้าองศาหน่อยนึง นะครับ ก็เอาดินใส่ โดยให้กะลามะพร้าวเนี่ยอยู่เหนืออยู่เหนือกระถางนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ให้กะลามันลอยอยู่นะครับ เพราะเราต้องการที่จะโชว์ ความสวยงามของกะลา แล้วก็รากที่เขาวิ่งอยู่บนบนกะลานะครับ สมมุติสมมุตินะ สมมุติ สมมุติได้มาแล้วนะครับ มันก็อยู่ ให้อยู่ประมาณนี้ ข้างล่างก็จะเป็นเอาหินขาวอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ประดับ เพิ่มความสวยงาม ก็จะประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ หรือท่านผู้ชมนี้ก็สามารถที่จะ adapt ใส่อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็น กรองรถยนต์นะครับผม กรองรถยนต์ซึ่งผม เอามาเป็นที่นั่งนะครับ เนี่ย นั่งแบบ นั่งได้สบายมากเลยนะครับ นั่งก็ได้ หรือว่าจะใส่อย่างนี้ก็ได้อเนกประสงค์นะครับ ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมเป่าออกนิดนึง ทรงเนี้ยให้มันได้ทรงนี้ครับ เก๋ไหมครับ มันก็เก๋อีกแบบหนึ่งนะ เนี่ยกรองรถยนต์ เก๋แบบหนึ่ง ใส่ดินได้นะข้างใน ใส่ดินได้ครับ เห็นไหมครับ สามารถใส่ดินเข้าไปได้ ที่จริงเสร็จเลยนะเนี่ย <laughs> หรือจะเอาแบบนี้ แบบนี้ก็เก๋อีกแบบหนึ่งนะครับ มะพร้าวแคะหรือว่ามะพร้าวต้นเตี้ย บอนไซต่างประเทศเขาก็ทำเยอะนะเดี๋ยวนี้ ทำเยอะในคนในประเทศไทยก็ทำเยอะเหมือนกันแล้วก็ ขายอยู่ที่ราคาประมาณสองร้อยบาทขึ้นไปครับ บางลูกก็ขายได้ถึงเป็นหลักหมื่นก็มีนะเท่าที่เห็นนะมันมันก็สวยจริงๆนะ สวยแบบมันเป็นต้นต้นใหญ่แล้วแหละต้นเท่าแขนเลยนะครับ มะพร้าวต้นเท่าแขนแต่ว่าไม่สูงนะครับ แล้วก็อยู่ในกระถางด้วย นะครับก็มีราคาเนาะ ถ้ามันเป็นลูกนะโอ้โห มันต้องสมราคามันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าที่เป็นลูกจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นนะนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่ากระแสมันเพิ่งมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คนปลูกเยอะนะครับแล้วก็ต้องรอว่าเขาจะ โตอีกสัก สามสี่ ปีก็น่าจะเห็นเห็นมะพร้าวออกลูกอยู่ในกระถางนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกนะ มะละกอออกลูกในกระถาง มะม่วงออกลูกในกระถางนะครับก็มีเยอะแยะนะครับ ก็ไม่แปลกนะ ถ้ามะพร้าวจะโตในกระถางบ้างขอให้ในกระถางนั้นมันมีปุ๋ยมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับเขา มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันจะต้องออกลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นผมจะออกไปซื้อ อุปกรณ์มาขัดหน่อยแล้วก็ ลงแลกให้มันเงาๆงามๆเนาะ เนี่ยครับ ก็ เนี่ยครับผม ถ้ารากเขาวิ่งรอบกะลาเนี่ยจะสวยนะ เห็นไหมเห็นไหมครับ ดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับสามารถทำได้เองนะครับที่บ้านใช้เวลาไม่นานนะครับ ยิ่งถ้ามีอุปกรณ์ ที่พร้อมอย่างเช่นพวกกระดาษทรายพวกแลกเกอร์อะไรเงี้ยเร็ว ขัดขัดบุ๊บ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 แป๊บเดียวไม่ต้องขูดผมว่ามีดขูดนะ เนี่ยครับได้ละมายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยว ตอนเย็นผมก็จะไลฟ์ ไลฟ์สดเหมือนเดิมแหละ ตอนที่เวลาขัดนะแล้วก็เวลาลงกระถางเลยนะครับผมก็เป็นว่าเสร็จนะครับวันนี้ เอ้ยมีอะไรจะเล่าให้ฟัง สำหรับ เอ่อ มะพร้าวเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อ เอาเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เอาเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยแนะนำนะ ส่วน ส่วนที่เห็นเนี่ยเป็นมะพร้าว เอ่อกะทินะครับ ซึ่งกะลาเขาจะใบใหญ่ แต่ว่าต้นเขาก็จะใหญ่เหมือนกัน เขาจะอาจจะต้นสูงต้นใหญ่ ถ้าเป็นมะพร้าวพันธุ์เตี้ยอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ อ่า โอกาสที่มันจะโตเป็นต้นเตี้ยนี่สูงนะครับ ไม่ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวสักเลี้ยงไปสักระยะเขารากเขาก็จะ งอกแล้วก็ปกคลุมนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ เขาตอนนี้ อ่า ท่านคงสงสัยเนาะว่ามะพร้าวมันโตได้ยังไง มันจะมี เอ่อ อะไรอะ อยู่ข้างในลูกมะพร้าวอะ ซึ่งมันเป็น ก้อน ก้อนขาวๆอะครับ มันเป็นสำหรับธาตุอาหารนะครับ สำหรับเลี้ยงลำต้น อ่า มะพร้าวขณะที่อยู่บนกะลานะครับ ก็ต้องหาหินสีมาใส่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะใส่กระถาง หินสี หินพวกขาวอะไรเงี้ยมาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้มันตัดสีตัดขอบกันจะได้ชัดเจนสวยงามนะครับ อันนี้บอกเลย อันนี้เป็น <laughs> เป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหม่ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ ว่าประโยชน์ของมันนี่นั่งดีจริงๆครับ กรองรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นหนังนะครับ อุ๊ย ไม่ใช่ เป็นคล้ายๆเป็นโฟม โฟมเป็นยางอ่ะ เป็นยางแบบนิ่มๆอ่ะ นั่งนิ่มมากเลย ดีดีครับ ก็เวลาเราไปเปลี่ยนกรองไม่อยากให้ทิ้งครับ ขอเขากลับมาด้วย นะ หมดละ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมไปเอา อ่า ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ